ครับสวัสดีครับวันนี้สำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติสาขาสามจังหวัดพิษณุโลกนะครับร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอสามง่ามจังหวัดพิจิตรและเครือข่ายกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองอำเภอสามง่ามจังหวัดพิจิตรได้มีโอกาสลงพื้นที่มาตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของกองทุนหมู่บ้านท่าทองนะครับหมู่สิบสองตำบลกำแพงดินอำเภอสามง่ามจังหวัดพิจิตรซึ่งถือเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของกองทุนหมู่บ้านที่มีการบริหารจัดการนะครับตามนโยบายโดยการนำเงินงบประมาณที่สทบสนับสนุนจำนวน สามแสน บาทเมื่อปี หกสิบ นะครับไปสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนโดยการจัดตั้งเป็นกลุ่มน้ำพริกแกงของกองทุนหมู่บ้านนะครับวันนี้ผมได้มาอยู่กับสาวๆนะครับสาวๆกลุ่มแม่บ้านน้ำพริกแกงของบ้านท่าทองหมู่สิบสองครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ขออนุญาตมาตรวจเยี่ยมนะครับมาเหมือนแบบมาถามไถ่นะครับการทำงานการทำโครงการเกี่ยวกับกลุ่มน้ำพริกแกงนะครับวันนี้นะครับมาจากสทบพิษณุโลกนะครับก็อยากจะสอบถามว่านะครับความเป็นมาของกลุ่มน้ำพริกแกงเรานะครับเริ่มต้นตั้งแต่ได้เงินงบประมาณสนับสนุนจำนวน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะค่ะ จ้ะ จ้ะ
สามแสน บาทจากสทบ
สามแสนบาทค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับเราเอาเงิน สามแสน บาทเนี่ยนะครับไปทำอะไรบ้างครับแบ่งเป็นแบ่งเป็นทำอะไรบ้างครับ
แบ่งเป็นต่อเติมศาลาเพื่อเป็นที่เก็บของค่ะ เป็นโรงเรือนค่ะแล้วก็ซื้อตู้อบค่ะ
อ๋อครับผม
แล้วก็
ครับผม
เครื่องบดค่ะ แล้วที่เหลือก็ซื้อวัตถุดิบเพื่อมาเป็นทุนต่อ
อ๋อก็คืองบประมาณ
ค่ะใช่
สามแสน บาทเราจะแบ่งเป็นประมาณสามส่วน
สามส่วนค่ะ
ส่วนทำอาคารโรงเรือน
ใช่ค่ะ
เอาไว้เก็บของเอาไว้เก็บอุปกรณ์ส่วนหนึ่งและส่วนหนึ่งซื้ออุปกรณ์ในการทำน้ำพริกแกงไม่ว่าจะเป็นเครื่องบดเครื่องอบ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เครื่องบด ใช่ค่ะ
และอีกส่วนหนึ่งเรากันไว้เป็นเงินทุนหมุนเวียนในการซื้อวัตถุดิบ
ใช่ค่ะ
เพื่อนำมาใช้ในการผลิตรวมแล้วสามแสน
ใช่ค่ะ
บาทเราทำมา ตั้งแต่ปีหกสิบ
หกหกศูนย์
นะครับปีนี้ก็ปีหกสิบสี่แล้วเนาะสี่ปีปัจจุบันก็ยังทำอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ สี่ปีค่ะ ใช่ค่ะ
ก็แสดงว่างบประมาณที่ให้มาก็ยังมั่นคงยั่งยืนอยู่กับชุมชนมีการสร้างงานจนถึงปัจจุบัน
สร้างงานสร้างอาชีพให้กับสมาชิกในครัวเรือน
นะครับ
แล้วก็มีรายได้เพิ่มเติมค่ะ
ครับผม อ๋อตั้งแต่ทำมาสมาชิกคนในหมู่บ้านก็มีอาชีพ
ค่ะ มีอาชีพเสริมค่ะ
นะครับมีรายได้
มีรายได้ค่ะ
มีอาชีพเสริมนะครับมีมีอาชีพก็คือคนไหนสนใจ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็มาทำน้ำพริกแกงกับเรานะครับเราไม่ได้บังคับใครสนใจอยากมีอาชีพเสริมอยากมีรายได้ก็เข้ามาทางกลุ่มพร้อมยินดีที่จะเปิดรับให้โอกาสกับทุกคน
ใช่ค่ะ ไม่ได้บังคับค่ะ ใครสนใจก็มาได้เลยค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับคนไหนมีวัตถุดิบนะครับอย่างเช่นปลูกขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดก็สามารถนำมาจำหน่ายให้กับกลุ่มเราได้
ได้ค่ะ
ใช่ไหมครับอันนี้ก็คือประโยชน์ที่คนในชุมชนได้รับมีรายได้อีกทางหนึ่งนะครับอันนี้ก็ก็ถือเป็นตัวอย่างของกองทุนหมู่บ้านนะครับที่
โอเค
ยึด ผลประโยชน์ของคนในชุมชนนะครับให้มีอาชีพให้มีรายได้นะครับใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับแล้ววันนี้กลุ่มน้ำพริกแกงของเรามีการจำหน่ายมา สามสี่ ปีแล้วนะครับผลการดำเนินงานเป็นยังไงครับกระแสตอบรับดีไหมนะครับขายดีไหมครับคุณแม่
ดีมากเลยค่ะดีมากเลยค่ะ
ดีมาก ครับผมก็ได้
ค่ะ
ได้ยินมานานแล้วแต่วันนี้ได้โอกาสมาเจอที่กลุ่มของจริงครับดีมากใช่ไหมครับตั้งแต่ขายมาสี่ปีผลิตทันไหมแต่ละวัน
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ทันอยู่ค่ะอยากจะได้เพิ่มกว่านี้ค่ะ <laughs> อยากจะได้ออร์เดอร์เพิ่ม <chuckles>
อ๋อพอพอทัน อ๋อจะเพิ่มวันนี้ ก็คือแต่ละวันก็ ก็จำหน่ายเรื่อยๆบางวันก็ทำทันบ้างไม่ทันบ้างเนื่องจากข้อจำกัดเรื่องเรื่องอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ที่ใช้ในการผลิตบางทีเขาสั่งมาเยอะๆเราอาจจะส่งไม่ทันแต่ก็พยายามที่จะทำให้ตามจำนวนที่เขาสั่งมานะครับซึ่งกลุ่มน้ำพริกของเราวันนี้ผมเห็นโอ้โหมีหลากหลายยี่ห้อมากเลยนะครับมีอันนี้เขาเรียกน้ำพริกเผ็ดใช่ไหมครับ
จ้ะ ค่ะ จ้ะ จ้ะ จ้ะ
น้ำพริกเผ็ดมีน้ำพริกเผ็ดแล้วมีอะไรอีกครับเนี่ย
อันนี้แกงส้มจ้ะแกงส้ม
อ๋ออันนี้ส้มแกงส้มน้ำพริกแกงส้มนะครับแล้วมีน้ำพริกอันนี้มากคืออะไรครับ
จ้ะ เราจะอ่าจะเผ็ดมาก
เผ็ดมากอ๋อเผ็ดมากนึกว่าให้มากกว่าถุงอื่นไม่ใช่นะเผ็ดมากโอเค
เผ็ดมาก เผ็ด
อันนี้คือน้ำพริกราบ
จ้ะพริกลาบ
ครับแล้วแล้วแล้วมีอะไรอีกไหมครับ
พริกพริกพริกเผาจ้ะ
พริกดำพริกเผาอ๋อนี่คือพริกดำพริกเผาหลักๆเราก็จะมีอยู่ประมาณ
พริกเผา
สี่ห้า ชนิดเนี้ย
ห้าชนิด
นะครับแต่ในอนาคตอาจจะมีเพิ่มเติมมากมากกว่านี้ก็ก็แล้วแต่นะครับซึ่งเราจำหน่ายแล้วการจำหน่ายน้ำพริกของเรานะครับเราจำหน่ายแบบไหนครับกลุ่มเอาไปจำหน่ายที่ตลาดเองมีชาวบ้านมาซื้อที่หมู่บ้านเราหรือว่าเราส่งตามร้านค้าครับ
จ้ะ
ก็จะมีส่งตามร้านค้าค่ะแล้วก็จำหน่ายเองค่ะ
อ๋อ
แล้วก็มีแม่ค้ามารับค่ะ
ครับผม อ๋อทั้งสามช่องทางเลย
ใช่ค่ะ
ก็แสดงว่ากลุ่มน้ำพริกเราเนี่ยมีตลาดช่องทางในการจำหน่ายรองรับอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
เพราะ ของเราอร่อย
อร่อยค่ะ <chuckles>
เรามีลูกค้าประจำ
มีลูกค้าประจำอยู่แล้วค่ะ
<laughs> เรามีลูกค้าประจำถ้าร้านค้าที่ขายของชำขายต่างๆเขารับของเราไปขายใช่ไหมครับเขาก็จะโทรมาสั่ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เออเราก็เอาไปส่งเขาครับผมแล้วก็มีสมาชิกบางส่วนที่เป็นชาวบ้านหมู่บ้านนี้หรือละแวกใกล้เคียงเขารู้ว่ากลุ่มเราเขาก็มาซื้อที่นี่ใช่ไหมครับหรือว่าวันไหนที่ว่างๆเราก็ไปช่วยกันจำหน่ายตามตลาดนัดเอออันนี้คือช่องทางในการจำหน่ายนะครับไม่แน่นะครับในอนาคตอาจจะขึ้นห้างนะครับ
ใช่ ใกล้เคียงก็มาซื้อที่นี่ค่ะ ใช่ค่ะ ตลาดนัดค่ะใช่ค่ะ ก็
จำไว้ดีๆนะครับน้ำพริกกลุ่มแม่บ้านท่าทองอาจจะมีจำหน่ายที่เซเว่นไปตีตลาดสู้กับน้ำพริกเผา <laughs> แม่วันนอม โอเคอันนั้นก็คือช่องทางในการจำหน่าย
อันนี้ก็บางทีส่งต่างจังหวัดด้วยค่ะจังหวัด
นะครับ ส่งต่างจังหวัดด้วยใช่ไหมครับอืมหนองคายจังหวัดดังใหญ่แล้วครับบ้านท่าทองไปหมดแล้วครับ
ค่ะจังหวัดหนองคายก็มีคนโทรมาสั่ง หนองคายอะดังอะ <chuckles> ค่ะ
ครับ
กรุงเทพถ้าน้องๆกลับจากกรุงเทพเขาก็จะซื้อไป
อืมซื้อไปฝากซื้อไป
ไปส่ง
ใช่ค่ะ
ส่งเขาก็จะพูดกันปากต่อปากนะครับเวลาเขาติดใจเขาก็จะติดต่อมาที่เรา
ซื้อไปเอาไว้กิน ส่วนมากแม่สอดลำปางแล้วก็อะไรนะหนองคาย
หนองคายค่ะ
อื
ที่หลักๆเลยนะที่เขา
มครับผม
เราเขามีญาติที่นี่เขาก็ซื้อไปแล้วก็ส่งไป
ครับผม อ๋อส่งไป ฝากญาติบ้างต่างจังหวัดพอเขาติดใจเขาก็จะมาสั่งเพิ่มบอกต่อกันอันนี้ก็คืออีกช่องทางหนึ่งในการสร้างเครือข่ายสร้างช่องทางในการจำหน่ายนะ
ค่ะ
จ้ะ
ครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวอยากสอบถามนิดนึงน้ำพริกถุงหนึ่งอ่ะผมยกตัวอย่างน้ำพริกน้ำพริกเผ็ดเนี่ยครับน้ำพริกเผ็ดถุงหนึ่งเนี่ยส่วนประกอบประกอบด้วยอะไรบ้างครับเริ่มตั้งแต่การทำเลยเนี่ยวัตถุดิบในน้ำพริกถุงหนึ่งเนี่ยกว่าจะได้มาหนึ่งถุงเนี่ย
คนนั้นนะ
จ้ะ
นะครับมันมันมันมีอะไรบ้างที่เห็นเห็นเลยก็มีมีอะไรครับคุณแม่
มี มีกระเทียม
กระเทียมอันนี้เขาเรียกกระเทียมอะไรกระเทียมไทยโอเคกระเทียมไทย
จ้ะกระเทียมไทยจ้ะ แล้วก็กระเทียมจีน
กระเทียมจีน
แล้วก็พริกแห้ง
ก็ พริกแห้งครับผม
จ้ะมะกรูด
มะกรูดอันนี้ก็จากหมู่บ้านตะไคร้
ตะไคร้ จ้ะ
ครับผม
หอมข่า
หอมข่า
แล้วมีกะปิ
กะปิอีก
จ้ะ
อืมอันนี้คือส่วนผสมของน้ำพริกหนึ่งถุง
ส่วนผสม จ้ะ
แล้วกระบวนการเริ่มตั้งแต่เริ่มทำคือเราต้องส่วนผสม
เราต้อง
พวกนี้มาทำยังไง
ต้องล้าง
ปอกให้หมดแล้วไปล้างล้างผึ่งให้สะอาดแล้วถึงจะมาผสมแล้วก็บด
ปอก อืม ครับผม อืมบดใส่เครื่องบด
จ้า จ้า
โอเคนะไม่ไม่ได้ไม่ตำเหมือนสมัยก่อนแล้วนะ
จ้าบดตำตำไม่ไหวจ้า
ตอนนี้บด ตำไม่ไหว
ร้อยสองร้อยโลตำไม่ไหว
โอเคเห็นไหมครับกว่าจะได้น้ำพริกมาหนึ่งถุงเห็นไหมครับตั้งแต่กระบวนการคัดสรรวัตถุดิบกระบวนการในการผลิตนะครับจนมาเป็นน้ำพริกหนึ่งถุงที่เรานำไปใช้ในการประกอบอาหารในการปรุงอาหารตามครัวเรือนต่างๆนะครับ
จ้า จ้า จ้าจ้า จ้า จ้า จ้า
แล้วถามว่าถุงเนี้ยอ่ะอย่างถุงเนี้ยจำหน่ายอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ครับ
สี่สิบห้าจ้ะ
สี่สิบห้าบาท
จ้ะครึ่งโลจ้ะ
คือทุกถุงเนี่ยสี่สิบห้าบาทเหมือนกันหมดหรือว่า
ไม่ไม่เหมือนจ้ะ นี่ครึ่งโลห้าสิบห้าจ้ะเผ็ดมาก
อ๋อครึ่งโลก็แสดงว่าส่วนผสมแต่ละถุงไม่ไม่เหมือนกัน
ไม่ไม่เหมือนกันจ้ะไม่เหมือนกัน
แล้วแล้วแล้วแต่สูตร
พริกมันเป็นพริกไอ้เล็กๆอะมันจะแพงเหมือนพริก
พริกจะแพงกว่า
อ๋อแล้วแล้วแต่สูตรอย่างอย่างอย่างเผ็ดมากต้องใส่พริกเยอะมันก็เลยจะแพงหน่อยใส่พริกแกวนะครับถุงหนึ่งนี่กี่โลครับขออนุญาตนะครับ
เจล อะไรอะ จ้า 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 ครึ่งครึ่งจ้าครึ่งโลจ้า
ครึ่งโลสี่สิบห้าบาทเพราะฉะนั้นใครที่มาติดต่อซื้อหรือว่าเห็นกลุ่มน้ำพริกของบ้านท่าทองไปจำหน่ายเนี่ยอย่าไปต่อเขาเลยนะครับนะครับสี่สิบห้าบาทผมมานั่งดูมานั่งฟังเห็นกระบวนการกว่าจะได้น้ำพริกแกงมาหนึ่งถุงนะครับอย่าไปต่อเลยครับเพราะว่าการจำหน่ายตรงนี้เขาไม่ได้จำหน่ายเข้ากระเป๋าตัวเองเป็นการจำหน่ายเพื่อเอาผลกำไรเงินรายได้เข้าสู่ชุมชน
จ้า จ้า จ้า
เวลาสิ้นปีเขาจะเอาเงินผลกำไรตรงนี้มาพัฒนาชุมชนเขาเพราะนั้นเจอที่ไหนอย่าลืมอุดหนุนนะครับนะครับเขาขายสี่สิบห้าบาทจะจ่ายร้อยหนึ่งก็ไม่ว่านะครับอันนี้ก็คือการช่วยชุมชนจริงๆทำให้ชุมชนมีรายได้นะครับจำหน่ายเสร็จแล้วนะครับสิ่งที่น่าสนใจคือที่เราทำมาเกือบสี่ปีเนี่ย เมื่อกี้บอกว่าขายดีเมื่อขายดีมันต้องมีกำไรใช่ไหมครับมีผลกำไรนั้นกำไรอยากทราบว่าเรามีวิธีการบริหารจัดการยังไงยังไงบ้างครับสมมุติขายน้ำพริกมาได้หมื่นหนึ่งเนี่ยเราแบ่งเป็นอะไรบ้างค่าใช้จ่ายนะครับเออเราเริ่มตั้งแต่อะไรเลยครับหักค่าใช้จ่ายค่าแรงต่างมียังไงบ้างครับครับ
จ้า จ้า จ้า
ก็
ผม
ขั้นตอน แรกก็คือ
ครับผม
อ่า ส่วนหนึ่งเอาไว้ซื้อวัตถุดิบ
อ๋อส่วนหนึ่งถ้าขายมาได้กันไว้ซื้อวัตถุดิบเพื่อเอามาทำทำครั้งต่อไป
จ้ะ อ่าการ ใช่ใช่ใช่ครั้งต่อไปแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะไว้ให้ค่าแรง
ครับผม ครับผม อ๋อค่าแรงสมาชิกคนที่มาทำน้ำพริกเขาก็มีรายได้
ปันผลอ่าสมาชิก มาทำน้ำพริก จ้ะ ต้องมีรายได้จ้ะ
ใครมาทำมากทำน้อยก็ตามสัดส่วนใช่ไหมครับนั่นก็คือ
จ้ะจ้ะแต่ได้เท่ากันหมดในวันนั้นน่ะจ้ะ
ก็จะได้เท่ากันหมดครับผมก็ช่วยกัน
แต่ถ้าอ่าเพราะ
ก็คือ ให้เขามีอาชีพมีรายได้ครับผม
ใช่ๆ ได้เข้า ได้เท่ากันหมดแต่ละวันน่ะนะ
ครับผม ครับผม ครับผมครับ
จ้ะ แต่ถ้าเงินเหลือ
อืม
ไว้เราก็จะเอาเก็บไว้เป็นเข้ากองทุน
เข้าบัญชีกองทุนบัญชีกองกลางของเราบัญชีโครงการเรานี่แหละ
จ้ะ จ้ะๆ ค่ะ
เราก็จะสะสมไปเรื่อยๆเมื่อกี้ผมไป แอบเปิดดูนะครับ
จ้ะ
บัญชีสะสมมีประมาณแสนกว่าบาทนะครับโดยเฉพาะกลุ่มน้ำพริกเข้าไป
<chuckles>
ทุกครั้งที่มีการหักค่าใช้จ่ายก็จะเอาเข้าไปไว้นั่นนะครับรวมถึงโครงการอื่นในหมู่บ้านที่มีผลกำไรก็จะไปสะสมไว้ในบัญชีโครงการของเราตอนนี้มีแสนกว่าบาทแล้วโอ้โหเยอะเนาะให้มาแสนกว่าบาทเนี่ยพอสิ้นปีปิดงบจัดสรรเอาเงินตรงนี้ไปพัฒนาหมู่บ้าน
จ้ะ ค่ะ จ้ะ ค่ะ ค่ะ จ้ะ จ้ะ
เอาไป ให้เป็นสวัสดิการคนในหมู่บ้านเมื่อกี้เห็นบอกว่ามีอะไรนะสิ้นปีมีจูงใจกรรมการคืออะไร
จ้ะ ก็จะมี โบนัส
โบนัสโอ้โหนะครับมีโบนัสมีเบี้ยขยันด้วย
อ่า โบนัสให้พนักงาน อ่ามีเบี้ยขยันให้ผู้เฒ่าด้วย <chuckles>
<laughs> ให้ผู้เฒ่าโบนัสจะได้มีกำลังใจ
ใช่ๆ
นะครับก็ไม่อาจตัวเงินอาจจะไม่เยอะแต่สิ่งที่ได้คือกำลังใจนะครับความรู้สึกทางใจให้มาว่า
จ้ะ ปีละสองครั้งโบนัสปีละ สองครั้ง
ถ้ามาทำเกิดประโยชน์จริงได้จริงขอให้ซื่อสัตย์ขยันกับชุมชนนะครับมีมีโบนัสให้กับสมาชิกกรรมการที่มาทำแล้วก็เห็นว่ามีบางส่วนเอาไปช่วยสังคมช่วยหมู่บ้าน
จ้ะ ค่ะ จ้ะ ค่ะค่ะ
งานประเพณี
จ้ะ
ค่ะเพณี
ประเพณีสงกรานต์
สงกรานต์น่ะค่ะอ่าวันสงกรานต์ก็
ของเลี้ยงอะไรเนี่ย
เออเอาไปซื้อของเลี้ยง
ทำ ของเลี้ยง
คนในหมู่บ้านเอาไปพัฒนาหมู่บ้านผู้สูงอายุ
ในหมู่บ้านผู้สูงอายุจ้ะ จ้ะ
มีงานศพอะไรต่างๆก็เอาเงินนี้ไปช่วยอะไรต่างๆนะครับเขาเรียกว่าเป็นสวัสดิการพื้นฐานของคนในชุมชนก็เกิดจากผลกำไรของกลุ่มต่างๆที่เราช่วยกันพัฒนาช่วยกันบริหารนะครับวันนี้นะครับต้องชื่นชมนะครับตัวอย่างดีๆนะครับที่เรามาเล่าสู่กันฟังคือกลุ่มน้ำพริกนะครับบ้านท่าทองนะครับที่ได้รับเงินงบประมาณมาแล้วเอาไปทำจริง
จ้ะจ้ะ จ้ะ จ้ะ
สร้างอาชีพสร้างงานสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนจริงๆหวังว่าการนำเสนอวันนี้นะครับจะเป็นแนวทางและเป็นประโยชน์ให้กับกองทุนอื่นๆที่สนใจนะครับอาจจะเข้ามาศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเผื่อมีหมู่อื่นเขาสนใจจะนำไปทำที่หมู่บ้านเขาบ้างเรายินดีที่จะเป็น
ได้ ๆ ได้ๆๆ
วิทยากรสอนเขาไหม
ได้จ้ะยินดีจ้ะไม่หวงไม่หวงจ้ะ
ได้เนาะไม่หวงสูตรนะ ไม่หวงสูตรนะเมื่อกี้คุณแม่บอกหมดแล้วว่าใส่อะไรบ้างผมจำได้แล้วต่อไปผมจะเอาไปทำที่หมู่บ้าน
จ้ะ ไม่หวงสูตร
แต่ที่นี่เน้นความสะอาด
ครับผม เน้นความสะอาด
จ้ะ
ใส่ถึงเครื่อง
ครับผมอืม
สารกันบูดไม่ใส่
โอเคนี่คือเอกลักษณ์ของเราเห็นไหมจุดขายของเราคือ เน้นสะอาด
ต้องล้างทุกขั้นตอนจ้ะ
ถึงเครื่อง ไม่ใส่สารกันบูดแสดงว่าเป็น่น้ำพริกออร์แกนิกแน่นอนปลอดภัย
ใช ใช่ใช่ปลอดภัยปลอดภัย
นะครับนั้นรับประกันได้เพราะผมเคยแอบเอาไปชิมแล้ว <laughs> นะครับนะน้องจีเคยเอาไปให้ลองแล้วรับรองเด็ดจริงๆนะครับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับทางคณะกรรมการนะครับกลุ่มน้ำพริกบ้านท่าทองแล้วสุดท้ายมีอะไรจะฝากถึงสทบ
จ้ะ จ้ะ ค่ะ
หรือรัฐบาลไหมครับว่าเงินงบประมาณที่ให้มาเนี่ยมันเกิดประโยชน์มากน้อยแค่ไหนหรือว่าเรามีความต้องการอะไรเพิ่มเติมที่จะขอรับการสนับสนุนครับเชิญเลยครับ
ค่ะ ก็ขอขอบคุณของกองทุนกทบนะคะที่ว่าให้โครงการแล้วก็เงินสนับสนุนให้กับหมู่บ้านน่ะค่ะ
ครับผม ครับผม
เอ่อ เราก็จะพัฒนาอาชีพต่อไปเรื่อย ๆ นะคะแล้วก็อยากจะ
ครับผม
ถ้ายังมีแรงอยู่
ขอ คำปรึกษาจากของกองทบค่ะว่าให้ช่วยแนะนำสินค้าอะค่ะ
ครับผม ครับผม
ว่าจะได้มีแบบ เอ่อสิน
เปิดตลาด
เปิดตลาดอะค่ะ จะได้มี
อ
มีรายืได้เข้ามา
ม
มีรายได้เข้ามา
เยอะ
อยากได้มีช่องทางในการจำหน่ายที่มันอันนี้กว่านี้
เรื่อย ๆเพิ่มๆ ใช่ค่ะ
นะครับผมอืมครับแล้วก็อุปกรณ์ในการผลิตเราเพียงพอไหมครับตอนนี้เผื่อในอนาคตมีงบประมาณหรืออะไรต่างๆที่ทางหน่วยงานอาจจะหาช่องทางในการช่วยได้ที่เราจำที่เราคิดว่ายังจำเป็นต้องใช้อยู่ครับพอไหมอุปกรณ์ในการผลิตตอนนี้มันขาดอะไร
ก็ยังยังไม่พอนะคะเนาะ
ๆก็จะมีจะมีโยเครื่อง
ยังไม่มีเครื่องบด
เครื่องบด
เครื่องบด
ค่ะ
แล้วแบบมันบดเยอะอยาก
อ๋อเครื่องบด
ใช่
ได้ที่ใหญ่ๆมาตรืฐาน
อ มก็จะได้เพิ่มกำลังในการผลิต
ใช่ค่ะ
จ้า
อยากได้เครื่องบดเพิ่มเติมเอออันนี้ก็ก็ก็เป็นเรื่องในอนาคตเผื่อมันมีงบประมาณตัวอื่นเราก็เอามาต่อยอดจากตรงนี้ได้หรือสิ้นปีมันยังไม่มีงบประมาณลงมาเราก็อาจจะขอวิธีการใช้มติที่ประชุมสมาชิกขอถอนผลกำไรเอาไปซื้อตรงนี้มาเพิ่มเติมต่อก็ได้อันนี้คือการบริหารจัดการนะครับแต่ถ้าหน่วยงานมีงบประมาณที่มันสามารถช่วยเหลือโครงการได้หรือว่าขอไปติดต่อกับหน่วยงานอื่นที่เขาจะสนับสนุนอุปกรณ์ตรงนี้ได้ก็ยินดีครับยินดีที่จะที่จะให้การสนับสนุนครับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับทางคณะกรรมการกลุ่มแม่บ้านท่าทองกลุ่มพริกแกงที่ได้รับเงินงบประมาณสนับสนุนจากสทบแล้วเอามาทำน้ำพริกแกงนะครับให้คนในชุมชนได้มีอาชีพมีรายได้นะครับนั้นก็ขอให้การทำกลุ่มน้ำพริกหรือให้การจำหน่ายต่างๆเจริญเติบโตครับค้าขาย
ใช่ค่ะ ซื้ออุปกรณ์
สาธุ
รุ่งเรืองต่อไปขอบคุณมากครับ
ขอบขอบคุณ